สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้เราก็มาเช็คเครื่องให้ลูกค้ากับทำราคาเครื่องนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ไปเช็คเครื่องลูกค้าก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เครื่องลูกค้าทำไมไม่ทำงาน ก็ปุ๊บมานี่นะครับ ก็เป็น TeamViewer นะครับ ก็ตัวนี้นะ เครื่องแรกก็ทำงานแล้วนะครับ สี่สิบสอง ที เอช เป็น ที สิบเจ็ด นะครับ ถ้า refresh แล้ว เอช ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู เขาขึ้นนะ แต่ว่ามันตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วนะ มันไม่เพิ่มก็ถือว่าปกตินะครับ อ่า refresh แล้วไม่เพิ่ม อันนี้ทำงานปกติ อุณหภูมิ แปดสิบ องศา ก็ถือว่าร้อนอยู่นะครับ อ่า แล้วก็มาดูอีกเครื่องหนึ่งของเขานะครับ ตัวนี้ขึ้นว่า socket fail นะครับ socket fail เนี่ยเป็นได้หลายอย่างนะ การ์ดไม่ทำงาน หรือว่าตัวของ อ้าว ทำงานแล้วเหรอ อ๋อ ตัวนี้การ์ดไม่ทำงานนะครับ การ์ดไม่ทำงาน หรือว่าตัวของเครื่องน่าจะมี sink หลุดนะครับ เพราะว่าเราไปดู log แล้วนะครับ อ่า log มันบอกว่ามีอุณหภูมินะครับ เกินถึง เอ่อ หนึ่งร้อยสิบแปด องศาเลยนะครับ max ที่ หนึ่งร้อยสาม องศานะครับ เป็นความร้อนเกินนะครับ ทำให้อาจจะมี sink หลุดได้นะครับ ก็น่าจะเกิด sink หลุดขึ้นนะครับ ทำให้การ์ดไม่ทำงาน หนึ่ง การ์ดนะครับ ก็น่าจะมีการ์ดหนึ่ง sink หลุด แล้วมันก็เลยตัดการทำงานหมดเลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ต้องเอากลับมาเช็คนะครับ อ่า เซตไม่ผิดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ การเอ่อเช็คเครื่องนะครับ ของ ที สิบเจ็ด นะครับ ก็ดู log ดู status นะครับ เนี่ย อุณหภูมิเกินเนี่ย หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ ก็เลยทำให้การ์ดมีปัญหานะครับ อาจจะมี sink หลุดหรืออะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้ต้องกลับมาเช็คดู โอเค เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคาเครื่องกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาเครื่องปัจจุบันนะครับ โฆษณาคิดเต้าหรือเปล่าไม่ใช่นะ อ่า ก็ราคาเครื่องตอนนี้ขึ้นหนักมากนะครับ คือตอนนี้รุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะ มี เอส สิบเก้า เอส สิบเก้า Pro เอส สิบเก้า J Pro Pro J Pro ก็มีหลายรุ่นนะ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ เอส สิบเก้า ก็ตอนนี้มี เก้าสิบห้า เก้าสิบ นะครับ ที สิบเก้า เก้าสิบสี่ นะ เจ็ดสิบหก แปดสิบห้า เจ็ดสิบสอง แอล สอง นะครับ เดี๋ยวอันนี้คือราคาใหม่แล้วนะ ครั้งที่แล้วมันรู้สึกมันจะ สามแปด สามห้า ขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้เครื่อง Bitcoin นี้ขึ้นเอาขึ้นเอานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายได้ว่ารายได้มันขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด ดูรายได้ก่อนนะ ว่ารายได้ตอนนี้เป็นไงบ้าง เครื่องขึ้นเอาขึ้นเอาเนี่ยรายได้เป็นไงนะครับ ตัว เอส สิบเก้า นะ ผมเอาตัว เอส สิบเก้า ร้อย ที เอช นะ เป็นตัววัดละกัน เพราะมันหารง่ายดี ก็ตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือ เอ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ อันนี้คือรายได้ต่อเดือนก็ สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะเนี่ย เออ อาจจะขึ้นเพราะอย่างนี้ก็ได้นะครับ เท่ากับนะครับ ตัวของตัวนี้ หารด้วยร้อยนะครับ ก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ไม่แปลกที่ราคาขึ้นนะครับ เพราะว่ารายได้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ ที สิบเก้า ก็ ราย ที สิบเก้า เนี่ยมันก็ สามหมื่น แล้วนะ รายได้ ก็ไป สามหมื่น แล้วนะครับ ตัว เอส สิบเก้า ก็ สามหมื่น แสน สามหมื่นห้า สามหมื่นห้า นะครับ เอส สิบเก้า J Pro ก็ไป สามหมื่นเจ็ดพัน ตัว เอส สิบเก้า Pro เนี่ยไปถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ การคืนทุนมันก็เลยเหลือ สิบ เดือนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต่างจากเดิม ด้วยที่รายได้มันขึ้นนะครับ ราคาที่เขาปล่อยก็เลยปรับตัวสูงขึ้น ที่ตอนนี้ที่ราคาคุ้มสุดก็เป็น เอส สิบเก้า ที่ เก้าจุดแปด คืนทุนนะครับ ก็จะคุ้มสุดตอนนี้ในโหมดตัวใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เพิ่งออกเปิดตัว แอล สอง ใหม่มานะ ตอนนี้มีตัวไหนมาใหม่บ้าง เดี๋ยวผมให้ดู ก็มีตัวนี้นะครับ เป็น แอล สอง ใหม่เพิ่งออกนะครับ dealer เพิ่งส่งมานะครับ แอล สอง ใหม่เพิ่งออก แต่ไม่ดราม่า build date แล้วนะ build date นี่มันเป็น one build firmware นะครับ ไม่ใช่ one build เครื่องนะครับ เครื่องถามว่ามีน็อตบินมาได้ไหม โรงงาน แอล สอง ยอมรับว่ามีมีได้นะครับ เป็นปกตินะครับ ทีนี้เนี่ย แต่เครื่องก็สภาพใหม่นะครับ การ์ดเกิดมาใหม่นะ สภาพมือสองมันจะอีกสภาพหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนมีรูปไหมเอ่อ คือของเราอ่ะ ยืนยันแน่นอนว่าเราส่งตามล็อตที่จีนส่งมาแน่นอนนะครับ ไม่มีการมาปรับเปลี่ยนอะไรที่ร้านแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันร้านเราของเข้าเยอะนะครับ ไม่ไม่ได้มีเวลาโมหารคนตอนนี้ ตอนนี้ต้องการช่างอยู่นะครับ คนไม่พอ เออ ก็ตอนนี้แค่ทำเช็คเครื่องให้ลูกค้ายัง เอ่อ ต้องยัง เอ่อ อาจจะล่าช้านิดหน่อยเลยนะครับผม ก็เลยพยายามเร่งให้นะครับผม ก็ ส่วนราคาเครื่องเนี่ย มันปรับทุกวันตามรายได้นะครับ มันก็เลยทำให้ตอนนี้ผมก็ปล่อยเครื่องยากเหมือนกัน เพราะว่าราคาปรับแบบ ปรับเอาปรับเอานะครับ ก็ อ๋อ ยังไม่มีตัวมือสองให้ดูเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ มือสองมันแต่มือสอง แอล สอง ถือว่าดีนะครับ ใช้งานได้ แอล สอง มือสองมันจะ เมื่อก่อนรุ่นเก่าๆมันทนนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆอ่ะมันก็จะ ทนน้อยลงหน่อยนะครับ แต่ก็ยังของใหม่มันก็ยังโอเคนะครับ แต่ถ้าเป็น แอล สอง ผมแนะนำซื้อมือสองได้นะ แต่ว่ามือหนึ่งก็โอเคนะครับ แต่ถามว่ามือหนึ่งเสียไหมมันก็โอกาสมีมานะครับ ก็ เอ่อบางล็อตนะ ของใหม่เอี่ยมเลยก็เจอนะครับ พวก เอช ดับเบิลยู สูงอะไรเงี้ยมีนะครับ มีผสมมานะครับ เป็นปกตินะของเครื่องขุดคือ ด้วยที่ราคาในโรงงานผลิตอ่ะเขาก็อยากให้มันคืนทุนเร็วสุดนั่นแหละนะครับ เขาก็ดีไซน์ออกมาให้ใช้ กับเอ่อที่ที่มันเป็นเหมือนแบบ อุณหภูมิได้ ความเย็นได้ ฝุ่นไม่มี แต่ว่าเราก็ เราก็ต้องประหยัดไฟอะนะ เราก็ใช้แอร์ให้มันไม่ไหวนะครับ เราก็ต้อง ใช้ระบบลม มันก็ต้องมีฝุ่นมีอะไรเข้าไปเกาะนะครับ ก็เกิดจากเกินเกิดการเสียขึ้นได้เป็นปกติ นะ เพราะว่า มันไม่ได้ดีไซน์มาให้สมบุกสมบันนะครับ ดีไซน์มาให้แบบไฟนิ่ง อยู่ในห้องแอร์ มี stabilizer นะครับ เย็นเฉียบนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมเคยวางที่จีนก็วางนิ่งมาเป็นปีนะครับ มันก็ ไม่มีปัญหาอะไร มันคือมันเย็นนะครับ แล้วก็ทำกรองฝุ่นดีๆ ก็ก็ลมได้อยู่ แต่ว่าเมืองไทยมันร้อนนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึง เรื่องของการ maintenance เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเครื่องก็ปรับขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้เช็คราคาใหม่นะ ตัว เอ หนึ่งสองสี่หก นะครับ แต่ตัวอื่นก็ราคาประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ก็ประมาณ สิบ เดือนคืนทุนเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ซื้อไว้ราคาก่อนหน้านี้ก็การคืนทุนก็ ก็เร็วขึ้น นะ บางคนซื้อ เอ สิบเก้า ผมไปตอนแค่ เอ่อ เอ่อ เอ สิบเก้า J Pro เนี่ยมันเคยถูกสุดอยู่ที่ ผมขายไปแสนเก้าเก้าเองนะครับ เนี่ย ก็ ตอนนี้ก็จะเหลือ เจ็ดจุดสอง เดือนคืนทุนนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากๆนะ ใครซื้อไปตอนแสนเก้าเก้าก็ ก็คืนทุนไวนะครับ ก็ วงการขุดมันจะประมาณนี้นะครับ ก็คือหนึ่งก็คือ เครื่องไม่ได้ทำมาให้รันสภาวะร้อนชื้น แล้วก็ไฟไม่นิ่งนะครับ เครื่องทำมาให้แบบ stabilizer อย่างดี แล้วก็เย็นนะครับ ไม่มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย เครื่องถึงจะไม่เสียนะครับ ถ้าใครรันแบบว่ามีฝุ่นมี stabilizer มันมีโอกาสเสียอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใคร overclock เครื่องมันก็มันมีโอกาสอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เครื่องเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วมันดูแลค่อนข้างยากในเรื่องของ ฝุ่นความร้อนความเย็นจริงๆมันดูแลไม่ยาก แต่ว่า ใช้งบเยอะในการดูแลดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดไว้ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ปรับแอร์ปรับยิบเอ่อมีสลับแอร์นะครับ มันอยู่ได้เอ่อยาวอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นบางเครื่องที่มันมี defect จากโรงงานนะครับ เพราะว่าเรามันโรงงานบางทีมันก็เช็คชิปไม่ได้ทุกตัวนะ เช็คแค่ทำงานนะครับ ส่วนทำงานที่มี เอช ดับเบิลยู เนี่ยคือ hardware error นะครับ hardware error เกิดจากอะไร เกิดจาก ฮาร์ดแวร์ทำงานผิดพลาด ชิปทำงานผิดพลาด เพราะฉะนั้นเขาเช็คแค่แรงขุดนะครับ ตอนนั้นมันไม่ขึ้น error นะครับ แต่ว่าบางทีใช้ไปนานๆ มันก็จะมีใช้ไปสักพักนึงก็จะเจอได้นะครับ เอช ดับเบิลยู ขึ้น ก็คือมีชิปบางตัวนะครับ มีปัญหานะครับ หรือว่าภาคจ่ายไฟนะครับ ค่ายืดอย่างเงี้ย ก็อาจจะเกิด ปัญหาขึ้นนะครับ เป็นปกติของเครื่องขุดเลย ก็ว่าได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ Subscribe ได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีความรู้อะไรนะครับ ก็จะมาแชร์กันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ